UrBoyTJ กับการ Unbox Notebook Asus รุ่น ROG Zephyrus จี สิบสี่ Acronym อาร์ เอ็ม ที ศูนย์ หนึ่ง ดีไซน์เนี่ยจะล้ำแค่ไหน แล้วก็โปรแกรมเนี่ยจะเจ๋งแค่ไหนครับผม ก่อนที่เราจะมา unbox โน้ตบุ๊กตัวนี้ให้ทุกคนได้ดูนะครับ ผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยมาทำความรู้จักกับแบรนด์ที่มา collab กับโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับ แบรนด์ ACRONYM เนี่ยหรือที่เรียกว่าเป็นแบรนด์ Techwear เป็นการนำเอาเสื้อผ้าที่ผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีและฟังก์ชันเข้าไปในเสื้อผ้ากระเป๋าหรือรองเท้า เช่นแจ็คเก็ตที่สามารถคลุมกระเป๋าสะพายข้างในได้ โดยไม่ต้องถอดแจ็คเก็ตแถบแม่เหล็กที่ติดคอเสื้อสามารถแปะหูฟังเก็บไว้ได้ หรือว่าจะเป็นกระเป๋าลับตรงข้อมือที่แค่สะบัดข้อมือออกมาเนี่ยก็สามารถเลื่อนเอาของที่ใส่ไว้มาใช้ได้นะที่ผ่านมานะครับแบรนด์ ACRONYM เนี่ยไป collab กับแบรนด์อื่นนะครับ เช่นแบบแบรนด์ Tilak หรือว่า Stone Island Shadow Project แล้วก็ Arcteryx Velence มาแล้วนะครับ ซึ่ง Errolson เนี่ยดีไซเนอร์ของ ACRONYM ยังเคยร่วมงานออกแบบเสื้อผ้าตัวละครในภาพยนตร์เรื่อง Ghost in the Shell นะครับ หรือวิดีโอเกมอย่าง Deus Ex นะครับ หรือว่าจะเป็น Death Stranding อีกด้วยครับผมยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ACRONYM เนี่ยได้ collab กับ Nike ด้วยนะครับ ผมเนี่ยไม่พลาดอยู่แล้วครับ ผมจัดมาแล้วในรุ่น Lunar Force One นะฮะรองเท้า ACRONYM ก็มีแล้วนะครับ วันนี้ผมเลยอยากจะมา unbox Asus ROG Zephyrus จี สิบสี่ ACRONYM Gaming Notebook นะครับ ผมขอเอากล่องกลับมาก่อนนะครับ เราจะมาเริ่มดูกันที่ภายนอกของแพ็กเกจสุด Limited เนี่ยนะครับ เป็นกล่องกระดาษสกรีนที่ออกแบบโดยแบรนด์ ACRONYM ทั่วทั้งกล่องนะฮะ สิ่งแรกที่เราจะเห็นเลยก็คือ AirPack นะฮะ ที่เป็นดีไซน์พิเศษสำหรับใส่โน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะฮะเขามีคุณสมบัติย่อยสลายได้ตามธรรมชาติด้วยนะครับ แน่นอนว่านี่เป็นการร่วมมือออกแบบกันระหว่าง Asus ROG และ ACRONYM ครับผมมาดูกันที่ดีไซน์ของ จี สิบสี่ ACRONYM กันนะครับ วัสดุที่เขาเลือกใช้เนี่ยใช้เป็นสีดำหมดแล้วก็ผิวด้านหมดนะฮะให้ความรู้สึกแบบ Industrial มากๆนะครับ มาในขนาด สิบสี่ นิ้วนะครับ เครื่องเนี่ยบางแค่ ยี่สิบ มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับ ส่วนกราฟิกที่อยู่บนทั้งฝาหลังนะครับ นี่นะครับ ไปกระทั่งด้านล่างของเครื่อง แม้กระทั่งอะแดปเตอร์ของเขาเนี่ยก็ยังสกรีนลายมาทั้งหมดนะ เมื่อเปิดหน้าจอขึ้นมา อ่ะโอเค ผมเปิดหน้าจอปั๊บ สิ่งแรกที่จะเห็นเลยนะครับ คีย์บอร์ดสีสันประหลาดตานะครับ ซึ่งทาง Errolson เนี่ยกล่าวว่าเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากธรรมชาตินะฮะ ถ้าสังเกตดูนะครับ จะเห็นว่าปุ่มคีย์บอร์ดทั้งหมดเนี่ยครับจะสกรีนตัว A เอาไว้ที่มุมของแต่ละปุ่มอีกด้วยนะครับ ซึ่งสามารถมองได้เป็นทั้งตัวย่อของ ACRONYM หรือว่าจะเป็นสัญลักษณ์ว่าจุดนี้คือจุดสุดขอบของปุ่มแล้วนะ มาที่จุดเด่นของ จี สิบสี่ ACRONYM ตัวนี้กันนะฮะ นั่นก็คือแผงไฟ Anime Matrix ที่จะแสดงผลเป็นไฟกราฟิกที่มี pattern ไฟ แปด pattern ที่ดีไซน์โดย ACRONYM สำหรับเครื่องรุ่นนี้เท่านั้นนะครับผม และ Anime Matrix เครื่องนี้ยังมีไฟที่ดีไซน์เป็นตัว Urson Hill ให้มาเฉพาะรุ่นนี้อีกด้วยครับผม ต่อมาที่โปรแกรมของเขานะครับ ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อเหล่าเกมเมอร์เท่านั้นนะครับ แต่ยังออกแบบมาเพื่อเหล่าครีเอทีฟทั้งหลาย ดังนั้น ซี พี ยู ของเครื่องนี้ทรงพลังระดับที่สามารถใช้ทำงานกราฟิกได้สบายเลยครับ มาถึงจุดที่สำคัญและว้าวมากๆ ก็คือโปรแกรม The Brain นะเป็นโปรแกรมที่ติดตั้งมาให้แล้วในเครื่องนะครับ เป็นแผนผังความคิดที่เราสามารถจัดทำแผนผังงานของเราให้เป็นระเบียบได้ง่าย ๆ เหมือนกับทำ mind mapping แต่มีความเป็นมืออาชีพมากกว่านะครับ ผมขอสรุปราคาของเครื่อง Asus รุ่น ROG Zephyrus จี สิบสี่ Acronym อาร์ เอ็ม ที ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ว่าราคาเครื่องนี้เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ หรือว่ากำเงินไป แปดหมื่น เนี่ยได้เงินทอน สิบ บาท และสำหรับคนที่หาซื้อเจ้า จี สิบสี่ ACRONYM ไม่ทันนะครับ หรือว่าคิดว่าราคาอาจจะสูงเกินไปเนี่ย ผมมีอีก สอง รุ่นมาแนะนำนะครับ นี่ก็คือ ROG Zephyrus จี สิบสี่ นะครับ เป็นสีดำนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ ROG Zephyrus จี สิบสี่ สีขาวนะครับ โดยราคาเริ่มต้นของทั้ง สอง รุ่นนี้เนี่ย เริ่มต้นที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แต่ สอง รุ่นนี้เนี่ยเขาไม่ได้collab กับ ACRONYM นะครับ ใครที่จับจองไม่ทันเนี่ยก็ไปซื้อรุ่นนี้ปลอบใจก่อนได้นะครับสำหรับใครที่จัดมาแล้วก็คอมเมนต์มาบอกเล่ากันได้นะครับ คราวหน้ามาดูกันว่า Don't จะมีใครมา unbox อะไรอีกนะครับ ติดตามได้ที่เพจ Don't ครับผม